สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้พี่ทิพย์ก็พามาเที่ยวตลาดอตกนะคะ ก็เดี๋ยวจะพากันเข้าไปข้างในโน่นเนาะ ไปดูว่ามีอะไรขายไหม ก็ พี่ทิพย์ก็ ไม่มีคลิปลงนะคะ วันนี้ฝากคลิปเก่าๆไปก่อนนะกันเนาะ อันนี้นะขายผลไม้นะคะ ก็ ฝรั่งค่ะ โลละ60 บาท มะพร้าวอะไรเนี่ยมีช็อป ไม่เคยไม่ได้มานานแล้วนะคะแต่เดี๋ยวพาดูกันทั่วเนาะ ไม่รู้ว่าภาพจะชัดไหม ต้องขอปรับแสงหน่อย โอ้ย ปรับไปได้ ก็อันนี้ก็จะเป็นร้าน โครงการอะไรอาหารกลางวันเนาะอาหาร ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปเดินเนาะ อันนี้เป็นร้านโครงการหลวงนะคะร้านโครงการหลวง ก็ส่วนอันนี้เป็น อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด เราไปด้วยกันเลยค่ะ อาจจะสั่นนะคะเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา อันนี้ก็เป็นขนมแห้งนะคะเป็นถุงๆราคาขายส่งขายปลีก อันนี้ก็ผัก ผัก ส่วนด้านในนี่ก็จะเป็นตลาดสดนะคะตลาดสด กำลังจะเข้าไปเนาะ มาตามกันมาดูเลยค่ะ <laughs> ก็ นี่ค่ะ ของขายมีทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็คนกำลังรุมกันก็คืออาหารสดนะคะ กุ้งหอยปูปลานะคะ แล้วก็ทางนั้นก็หมู ก็เดี๋ยวจะพาเดินเนาะเดินดู แต่ยังไม่ซื้ออะไรนะคะพี่ทิพย์ยังซื้ออะไร ก็พาดูเฉยๆนะคะ ไม่รู้ภาพจะชัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่า รู้สึกว่ากล้องมันจะมีปัญหา ไปกันเลยค่ะ ก็ของขายก็ยาวไปโน่นนะคะยาว นี่ค่ะ ไปทั้งสองฝาก ก็ ผลไม้นะคะ เยอะแยะนะคะ ก็ราคาพอสมควร เนาะ เยอะมากแต่วันนี้ โอ้ลองกองลำไยมีหมดนะคะ ส้มโอ ที่อาจจะเดินไวนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ติดกำลังเบรกตัวเองอยู่ว่าเดินช้าๆช้าๆนะคะ ก็ จะประมาณนี้เนาะ มีทุกอย่างนะคะ ทุเรียนก็ยังมีให้ทานนะคะ ที่นี่นะคะ แต่ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ก็ เลือกเอานะคะ ใครแวะมาที่ตลาดอตก.ก็เลือกเอาเองว่า จะซื้ออะไรทานดี มีทุกอย่างนะคะ ที่นี่ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้ของกินนะคะ อาหาร มีน้ำพริกนะปลาสลิด โล320นะคะปลาสลิด พอพี่ที่ยังไปทานข้าวเช้าเดี๋ยวจะแวะทานข้าวก่อน ไม่รู้มีที่นั่งไหม
น้ำยาปูน้ำพริกไข่ปูไหมคะ
นี่นะคะ
ได้จ้า รับอะไรดีคะ
จีน้ำยานะคะเนี่ย ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นอาหารนะคะ อาหารสำเร็จรูปนะคะว่า แปะ มีทุกอย่างนะคะ อร่อยๆทั้งนั้นนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย อ๋อเนี่ยค่ะ ปลาทูต้มเค็ม อาหารไทยแท้นะคะไทยไทยเองนะคะคนเขาซื้อกัน นี่ที่ยังเดินอยู่เดี๋ยวค่อยทานข้าวนะเดี๋ยวชวนมาทานข้าวกัน ไม่รู้ว่า ใครออกมาแล้วมันจะสั่นจะไหวอีกไหมเนาะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนอาหารนะคะเพื่อนๆก็ มีทุกอย่างนะคะ ปลาทูอะไรเงี้ย นะคะ อันนี้น้ำพริกถุชุดนะคะปลาทู เป็นพวกปลาทู ก็ขนมหวานนะคะ นี่จะเป็นอาหารทะเลนะคะเนี่ย ใครสนใจก็ มาที่ตลาดอตก.ได้เนาะ อ๋อตัวใหญ่เลย นะคะ กุ้งนะคะ เป็นแพ็คกุ้งแม่น้ำนะคะหน้าทะโอเคนะคะถึงราคา ในกระเพาะปลานะคะ หมู ของแห้งนะคะของแห้งที่จัดเป็นถุงนะคะขายเป็นชุดๆๆไปนะคะแล้วก็เป็นกล่องนะคะ น้ำพริกมีทุกอย่างนะคะใครที่สนใจเอาไปขายก็มารับที่นี่ได้นะคะน้ำแคบหมูอะไรเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอาหารแห้งอาหารที่ของฝากของที่ระลึกนะคะ ส่วนนี้จะอยู่ส่วนนี้นะคะ มีทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะน้ำพริก ปลากุเรา ก็ ใครสนก็ทักเข้ามานะคะ กระปุกละ100นะคะ กุ้งเสียบ ทางโน้นก็จะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวที่ต้องทานข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเหมือนกันหมดนะคะเพราะว่า ไม่มานานแล้วนะคะก็พามาเดินสักทีหนึ่งที่ตลาดอตกนะคะ นี่ของกินของใช้ของขายทุกอย่างทุกชนิดนะคะของแห้งของสด ก็แวะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะไทยช่วยไทยไทยอุดหนุนไทยก็ทำให้ไทยเจริญนะคะ อันนี้ก็เป็นของแห้งของฝากเนาะ นี่ก็เป็นสตอนะคะสตอลูกเหลียงลูกเนียงผลไม้นะคะ
ค่อยๆทาน
นะคะ เจ้าผลไม้นะลองกองนะคะ กิโลละ80นะ2 โล 150นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ นี่ก็เป็นขนุนนะคะขนุน ผลไม้นะคะผลไม้ ก็มีเสาวรสด้วยนะคะมีลองกองเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ตรงโน้นก็จะเป็นของ อะไร ของฝากอ่ะ แล้วก็มีข้าวสารนะคะข้าวสารที่ ข้าวตามมาจากสุรินทร์นะคะเป็นข้าว อัดแห้งนะ ลองกองกินหยงนะคะ ค่ะมาจากใต้นะคะอันนี้เป็นลองกองใต้ ก็ สารนะของใช้ในครัวเรือนทั้งนั้นนะคะ ก็ เยอะมากมายนะคะที่ต้องตัดคลิปเป็นตอนๆไปนะคะเดี๋ยวก็เข้าไปถ่ายข้างในอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่คือมาล็อกเดียวนี่ก็ของกินของใช้นะคะ เยอะแยะมากมายเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะแล้วก็จะได้พบ คลิปEP 2ต่อไปนะคะในตลาดอตกนะคะ